โอ้โห มาตรงนี้ก็ไร้สายไฟนะครับทุกคนครับ หอดพูนครับอ๋อ เห็น เอฟ ซี ก็เคยบอกเนาะเป็นว่า แถวนี้ไร้สายไฟแล้วนะครับแต่มาแล้วก็ไร้สายไฟจริงๆครับพี่น้องนะครับก็เห็นแต่ร่องรอยเนาะของเสาครับ ร่องรอยหรือว่าเฟาะเนาะเฟาะ ก็คือร่องรอยครับเป็นภาษาผู้ไทยครับเฟาะก็แปลว่าร่องรอยครับ ไร้สายไฟไร้สายสื่อสารแต่ก็เต็มไปด้วยกล้องรักษาความปลอดภัยนะครับ โอ้โห ตรงไปพูนก็จะเป็น พหลโยธินเซาซี่เนาะและกาห้าแยกลาดพร้าวครับ นี่อันนี้คืออะไรเอ่ย เอ อันนี้น้องอะไรเอ่ย ว้าว อย่างเท่ครับ เออันนี้ อันนี้อ่านว่าอะไรพี่น้อง ดิสนีย์ มอนน่าป่ะครับมอนน่าสองเนาะนี่ครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญ เอฟ ซี มาเบื้องหนังเนาะอยู่ที่ ย่านนี้ก็มีความรุ่งเรืองนะพี่น้องนี่ครับตรงนานี้ก็เป็น บี ที เอส รัชโยธินนะครับ ตรงนี้บ่าวดัดก็ไม่เคยมานะครับ วันนี้ก็เป็นการมาเที่ยวชมครั้งแรกเด้อครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าสู่ บี ที เอส นะครับ นี่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของไทยเนาะ โอ้โห ตรงกลางนี่ก็เป็นทางเชื่อมครับ นี่ครับพี่น้องเป็นทางเชื่อมไปเมเจอร์ซีเนเพล็กทางเชื่อม เอส ซี บี ครับ สุดยอดเนาะ โอ้โห ย่านนี้ก็รุ่งเรืองนะครับทุกคนนะครับเป็นทางเชื่อมครับเป็นสกายวอล์คครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีครับ เอฟ ซี สุบอนเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาเที่ยวชมย่านนี้ครับ ย่านรัชโยธินครับเพราะว่าตรงนี้บ่าวนัทก็ไม่เคยมานะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นทางลงเป็นบันไดเลื่อนเนาะนี่ครับพี่น้อง โอ้โหเหล็กทั้งนั้นครับนี่ครับ เสาบ้าใหญ่ครับอันนี้ก็เป็นเสา บี ที เอส นะครับ นี่พี่น้องนี่ครับ รูปทรงเสานี่คล้ายหนังสติ๊กเนาะนี่ครับ <laughs> คล้ายมากครับคล้ายหนังสติ๊กนะครับ ด้านนี้ก็เป็นพวกคอนโดครับเป็นพวกคอนโดพวกโรงแรมนะครับพี่น้อง โอ้โห ย่านนี้ก็มีความรุ่งเรืองนะครับทุกคนนี่ครับ แต่ด้านขวามือนี้เป็นห้างเนาะเป็นเมเจอร์ครับเมเจอร์รัชโยธินครับนี่ครับ คิดว่าเป็นโรงหนังเนาะ เมเจอร์ก็คงเป็นโรงหนังนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ มาแล้วก็เป็นทางเชื่อมเข้าเมเจอร์ครับ ด้านเตอร์ก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับตกแต่งธีมคริสต์มาสนะครับโอ้โหนี่ครับ ว้าว สวยสวยสวย เหล็กทั้งนั้นครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ตอนนี้กรุงเทพมหานครก็เต็มไปด้วยสกายวอล์คครับนี่ครับ ความยาวนี้ก็ประมาณร้อยเมตรครับสร้างจาก บี ที เอส มาฮอดเมเจอร์ครับ คิดว่าต่อไปตรงหน้านี้ก็จะสร้างทางเสริมไปพูนครับไปฮอดลาดพร้าวนะครับพี่น้องนะครับ ตรงหน้าก็จะเป็นไปทาง ห้าแยกลาดพร้าวครับนี่ครับ ด้านนี้เป็นเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์อ๋อ อันนี้เป็นโรงหนังเนาะนี่ครับ เป็นโรงหนังเป็นทั้งห้างเนาะนะครับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ด้านเตอร์ก็สวยงามครับทุกคนนะครับตกแต่งต้นไม้เป็นธีมคริสต์มาสนะครับนี่ครับ โอ้โหรุ่งเรืองมากครับ นี่ครับพี่น้องเป็นทางเสริมครับนี่ครับ โอ้โห สุดยอดเนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นโรงแรมครับสูงใหญ่ครับ อ๋ออันนี้มีชื่อว่าแมสซาลีนครับแมสซาลีนรัชโยธินครับเป็นคอนโดเนาะ แมสซาลีนรัชโยธินครับ ราคาเริ่มต้นกี่บาทเอ่ย ต่อ ต่อห้องครับเริ่มต้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เมเจอร์รัชโยธินด้านเทิงก็เป็น iMac ครับเป็น iMac เอ๊ะ เมเจอร์กับ iMac ใช่อันเดียวกันหรือเปล่าเนาะครับเมเจอร์กับ iMac เลยครับ ด้านพุ้นก็เป็นศาลครับเป็นศาลพระภูมิครับ บางคนก็มาหาถ่ายรูปครับเอาบัดนี้กาจะขอพาพี่น้องเข้าไปชมแถวลันเตอร์เนาะ เอ ในเมเจอร์ไม่อยากเข้าไปนะครับเกรงใจครับ คลิปนี้กับเพียงแค่พาพี่น้องมาชมทางเสริมครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นทางเสริมสร้างมาจาก บี ที เอส รัชโยธินครับ โอ้โหนี่ครับด้านเตอร์ก็สวยงามเป็นทางเท้าที่สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ สวยๆเนาะ ด้านนี้เป็นทางลงครับ เป็นทางเข้าสู่เมเจอร์ นี่ครับมาแล้วเราก็สามารถเข้ามาสู่ตัวห้างได้เลยครับ อันนี้ <laughs> จะเรียกว่าห้างหรือเปล่าเนาะก็เป็นโรงหนังเนาะนี่ครับ มาแล้วด้านนี้ก็เป็นทางเฮาเมเจอร์ซีเนเพล็กครับด้านนี้ครับ ว้าว มุมนี้ก็สร้างสวยงามครับ ด้านเทิงก็เป็น บี ที เอส ครับ ปลายทางคูคตเนาะจากเคหะ ไปที่คูคตครับ นี่ครับพี่น้องด้านเตอร์นี่ครับสวยงามครับ เป็นทางเท้าสร้างใหม่ครับนี่ครับ โอ้โห มาตรงนี้ก็ไร้สายไฟนะครับ ทุกคนครับหอดพูนครับ อ๋อ เห็น เอฟ ซี ก็เคยบอกเนาะเพิ่นว่า แถวนี้ไร้สายไฟแล้วนะครับ แต่มาแล้วก็ไร้สายไฟจริง ๆ ครับพี่น้องครับ ก็เห็นแต่ร่องรอยเนาะของเสาครับ ร่องรอยหรือว่าเฟาะเนาะเฟาะ ก็คือร่องรอยครับ เป็นภาษาผู้ไทยครับเฟาะก็แปลว่าร่องรอยครับ อ๋อด้านตรงหน้าเป็นตึกช้างครับ เป็นตึกสีหาว อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นี่เองตึกช้างครับ อ๋อ เอฟ ซี เคยบอกเนาะว่า แถวนี้ก็มีตึกช้างครับ เป็นตึกสีหาวครับ สวยๆเมเจอร์ซีเนเพล็กนะครับทุกคนนี่ครับ แต่วันนี้ก็ไม่ขอพาเข้าไปที่เมเจอร์นะครับ ถ้าเพื่อวางก็ขอเชิญเด้อ ขอเชิญมาเบื้องหนังครับเฮ้ ตอนนี้ อ๋อ ด้านนี้เป็นทางลงครับ นี่ครับพี่น้องเป็นทางลงไปด้านเตอร์ด้านเมเจอร์ครับ ตรงนี้ไม่เคยมาด้วยครับ เป็นกันมาครั้งแรกเนาะ เอฟ ซี บอกเฮอมาครับเพิ่นว่ายานนี้ไร้สายไฟ ก็เลยต้องมาซ่อมครับ นี่พี่น้องไปเลยครับ โอ้โห อันนี้เป็นต้นสนบ่ครับนี่ครับ ตกแต่งเป็นธีมคริสต์มาสครับ สวยสวยครับ นี่ครับ สับบอสับบอไหลสายไฟแล้วสั่งสวยงามซะเหลือเกินนะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเสาไฟเก่านะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นเสาไฟเก่า ตอนนี้ ไม่มีเสาไฟแล้วครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับพี่น้องนี่ครับ สวยๆครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ เหมือนกับมาเที่ยวเนาะนี่พี่น้องแบบโค้งๆอ้อโทนสีแบบทองๆครับนี่ครับ ป๊าดเนาะ สวยสวยสวย เป็นต้นคริสต์มาสดอกสีแดงก็ดอกคริสต์มาสนะครับพี่น้องนี่ครับ งามบองามบอ โอ้โห เมืองแห่งทางเชื่อมเมืองแห่งสกายวอล์กจริงๆครับกรุงเทพมหานครนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นศาลพ่อปู่อ๋อเพิ่นเขียนว่าพ่อปู่ชัยมงคลครับ ศาลพ่อปู่ชัยมงคล สาธุสาธุวันนี้ก็มาถ่ายทำ YouTube เนาะเป็นการมาครั้งแรกนะครับก็ขอพรจากพ่อปู่ชัยมงคลเนาะก็ขอให้คลิปนี้มีคนเข้ามาชมหลักหมื่นหลักแสนครับขอให้ เอฟ ซี ฮักแพงครับสาธุสาธุเด้อพ่อปู่ชัยมงคลครับ นี่พี่น้องไปนะครับโอ้โห ย่านนี้ก็ไร้สายไฟแล้วนะครับทุกคนนะครับไร้สายไฟแล้วสร้างสวยงามเสด็จเกิดเนาะนี่ครับป้านี่ครับ โอ้โห เมเจอร์รัชโยธินเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะครับทุกคน นี่ครับ สวยงามไร้คนมาขายของเนาะไร้ขอทานครับ สุดยอดจริงๆครับต้องขอชื่นชมนะครับกรุงเทพมหานครครับ สร้างทางเท้าใหม่อย่างสวยงามครับ สมกับเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวของคนทั้งโลกเนาะ นี่ครับช่วงคริสต์มาสนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห สวยสวยสวย ด้านนี้เป็นทางเข้าห้างครับเป็น ด้านใต้เนาะนะครับมีร้านวัตสัน แมคโดนัลด์ครับ มีมองนางพักผ่อนมีต้นไม้ครับพี่น้องมีมุมถ่ายรูปครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามครับโอ้โห คลิปนี้อุตส่าห์ว่าจะไม่พูดมากนะครับแต่มาแล้วมันอดไม่ได้ครับ <laughs> โอ้โหสวยงามเก๋ไก๋ครับพี่น้องครับนี่ครับ บ่าวนัทชอบจริงๆครับนี่ครับด้านนี้ไร้สายไฟไร้สายสื่อสารแต่ก็เต็มไปด้วยกล้องรักษาความปลอดภัยนะครับ โอ้โห ตรงไปพูนก็จะเป็น พหลโยธินเซาซี่เนาะและกาห้าแยกลาดพร้าวครับ นี่อันนี้คืออะไรเอ่ย เอ อันนี้น้องอะไรเอ่ย ว้าว อย่างเท่ครับ เออันนี้ อันนี้อ่านว่าอะไรพี่น้อง ดิสนีย์ มอนน่าป่ะครับมอนน่าสองเนาะนี่ครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญ เอฟ ซี มาเบื้องหนังเนาะอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินครับ หรือว่ามากินเขาอยู่ที่แมคโดนัลด์ครับนี่ครับ เมเจอร์ รัชโยธินนะครับด้านนี้เป็น เค เอฟ ซี ครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นห้องหนังแบบโค้งๆครับทุกคน โอ้โห สวยๆนี่ครับ ว้าว ขายหอยเนาะพี่น้องนี่ครับ ขายหอยเนาะ โอ้โห ช่างออกแบบ ว้าว แบบโค้งๆแต่ถ้าช่วงค่ำคิดว่าจะสวยงามครับก็จะเปิดไฟครับ นี่ครับพี่น้องขายหอยครับแบบโค้งๆครับ สวยๆๆเมเจอร์ซีนีเพล็กโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ป๊าดเนาะทางเท้าไร้สายไฟครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆ อ๋อด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับเป็นทางเข้าห้างเนาะนี่ครับ ด้านนี้เป็นอะไรเอ่ย รัชโยธินสแควร์ด้านนี้ เป็นพวก มอง เปิดท้ายขายของเนาะนี่ครับพี่น้อง เปิดก็เริ่มตั้งแต่ห้าโมงเช้าฮอดเที่ยงคืนครับ นี่ครับเป็นมองหนังพักผ่อนครับโอ้โห เก๋ไก๋ ว้าว แต่ถ้าค่ำจะสวยงามไปกว่านี้เด้อเพราะว่าเปิดไฟเนาะ อือหือสวยๆนะครับทุกคนดอกสีแดงนี้ก็เป็นดอกคริสต์มาสนะครับ เอฟ ซี บอกนะครับว่าดอกสีแดงนี่คือดอกคริสต์มาสนะครับทุกคนนี่ครับ งามบองามบอ นี่ครับโอ้โห ถ้าคลิปนี้พูดมากก็ต้องขอโทษเด้อ ความตั้งใจว่าจะไม่พูดนะครับแต่มาแล้ว มันอดไม่ได้ครับ <laughs> เป็นทางเฮาเนาะครับเป็นทางเฮา เมเจอร์ซีนีเพล็กนี่พี่น้องนี่ครับสวยงามครับตกแต่งธีมคริสต์มาสนะครับ โอ้โห Merry Christmas นะครับทุกคน มีร้านดันกินแมคโดนัลล์ เดลี่ควีนครับนี่ครับ แต่ก็ไม่ขอพาเข้าไปนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับ เมื่อไร้สายไฟเมื่อไร้สายสื่อสารแล้วสับเพิงเนาะนี่ครับ เค เอฟ ซี ว้าว ถ้าใครว่าง บ่าวนัทก็ขอเรียนเชิญเด้อครับ เอฟ ซี ทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ ถ้ามาย่านนี้ก็ขอเชิญมาเบื้องหนังครับมาหาซื้อข้าวซื้อของมาหากินข้าวครับนี่ครับ การไปกันมากง่ายเนาะ เข้ามาด้วย บี ที เอส มาที่ รัชโยธินแล้วก็ย่างมาตามทางเสริมครับแล้วก็ถึงเลยครับ จาก บี ที เอส มาก็ไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรครับ การไปกันมาง่ายกันเลยทำเพื่อคนก็ ชอบมาเที่ยวเมืองไทยครับ โอ้โหสวยจริงๆครับทุกคนนี่ครับ โครงสร้างพื้นฐานของไทยครับ โอเคครับบัดนี้ก็จะขอพาพี่น้องขึ้นไปที่ทางเซิร์ฟเนาะแล้วก็จะได้กล่าวลาครับแต่วันนี้ก็ไม่ขอพาเข้าไปนะครับด้านในครับ เกรงเจอเกรงใจเนาะเพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงตรงเนาะ บางคนเพิ่นก็มาหากินข้าวครับ บางครั้งการถ่ายทำคลิปก็จะไป รบกวนคนอื่นเนาะ นี่ ขึ้นมาแล้วก็เป็นทางเข้าเมเจอร์ครับ สวยงามพี่น้องครับ ถ้าค่ำมาเปิดไฟแล้วจะสวยงามมากนะครับ คิดว่าไฟนี้ ก็ต้องเป็นโทนสีเหลืองแน่นอนครับเป็นโทนสีเหลืองเป็นโทนสีแดงครับ โอ้โห สวยจริงๆ สุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ คลิปนี้ก็พามาส้มยานนี่ครับยาน รัชโยธินครับ ต่อไปต้องขอตัวนะครับขอตัวกลับบ้านนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ สำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมครับ โอ้โห ไม่มีสายไฟแล้วสร้างสวยงามเนาะนี่ โอ้โห รูปทรงเหมือนหนังสติ๊กนะพี่น้องนี่ครับ <laughs> โอเคเนาะบ๊ายบายพูดต่อเดี๋ยวคลิปยาวครับ